สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเกิดอุบัติเหตุขึ้นที่หมู่ที่ 7 บ้านบางพระ ตำบลย่านยาวอำเภอคีรีรัฐนิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับขณะนี้อยู่บริเวณทางโค้งลงมาจากวัดสถิตคีรีรมหรือวัดเขาราหูนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับตอนนี้ทางกู้ภัยและเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้เคลียร์สถานการณ์นะครับดูเหตุการณ์แล้วก็นำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับจากรถกระบะนะครับขับรถมาจากทางวัดสถิตคีรีรมเพื่อที่จะไปบริเวณทางสามแยกนะครับแล้วก็น่าจะ เกิดอุบัติเหตุแหกโค้งเข้ามาชน ชาวบ้านนะครับซึ่งนั่งอยู่หน้าบ้านนะครับนั่งอยู่หน้าบ้านของตัวเองแล้วรถก็แหกโค้งเข้าไปครับบริเวณนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศของการเกิดอุบัติเหตุซึ่งตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ เก็บหลักฐานนะครับเพื่อที่จะ ดูสถานการณ์ในการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ครับว่า มีความผิดอย่างไรจะดำเนินการอย่างไรในขั้นตอนต่อไป นะครับ ท่านผู้ชมเสียงภาพชัดเจนยังไงเดี๋ยวรายงานมาด้วยครับเดี๋ยวผมจะนำท่านผู้ชมไปติดตามสถานการณ์ซึ่งตอนนี้เกือบที่จะเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับผู้เจ็บก็ได้ส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยครับ นะครับนี่บริเวณที่โค้งนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับตอนนี้ทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจร้อยเวรนะครับได้ มาเก็บหลักฐานนะครับที่ได้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ครับนี่บริเวณบ้านครับท่านผู้ชมครับ นะครับบริเวณบ้านนะครับที่รถเข้าไปแล้วก็ ผู้บาดเจ็บนะครับ อยู่ใต้ท้องรถบริเวณนี้ครับ นะครับผู้บาดเจ็บอยู่ใต้ท้องรถบริเวณนี้ครับท่านผู้ชมครับ นะครับเข้าไปชนบ้านเลยนะครับ นะครับตอนนี้ ร้อยตำรวจเอกถาวรภูนวลนะครับซึ่งเป็นร้อยเวรในวันนี้ครับได้ เก็บนะครับรายละเอียดหลักฐานต่างๆนะครับที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นในวันนี้ครับ นะครับแล้วก็ ทีมกู้ภัยคีรีรัตน์ทีมกู้ภัยภูมิดวงทีมกู้ภัย บางพระน้ำหักนะครับก็ได้มาสแตนบายแล้วก็ เคลียร์นะครับบริเวณเส้นทางนะครับนำผู้ป่วย ส่งไปยัง โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับขอบคุณท่านผู้ชมครับเสียงชัดครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยว นะครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะไปสอบถาม นะครับท่าน ร้อยเวรนะครับว่า เหตุการณ์นั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ พอที่จะให้รายละเอียดเบื้องต้นได้บ้างไหม ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะ สัมภาษณ์นะครับท่านร้อยเวรครับร้อยตำรวจเอกถาวรภูนวลนะครับซึ่งเป็นร้อยเวรในวันนี้ครับมาดูเหตุการณ์ครับท่านครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับดูสถานการณ์และเป็นอย่างไรบ้างครับ
น่าจะเป็นรถแหกโค้งเองครับแหกโค้ง
เหตุโค้งเอง
ครับแหกโค้งแล้วก็ ไปชน บ้านของชาวบ้าน มี
คนมีผู้เจ็บ
ทราบว่ามีผู้รับเจ็บหนึ่งคนครับ
คนเจ็บกี่คนฮะ หนึ่งคน
ครับตอนนี้เจ้าที่มูลที่นำส่งโรงพยาบาลเกียรตินิคมครับผม
แต่ความปลอดภัยนี่ยังไม่ทราบนะครับ
ยังไม่ทราบว่าบาดเจ็บขนาดไหนครับเดี๋ยวผมจะไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลอีกทีครับ
ประเมินสถานการณ์ไม่ได้นะครับ ครับผมสำหรับเจ้าของรถครับท่าน ก็เป็น
ตอนนี้ในที่เกิดเหตุยังไม่ได้เจอครับยังไม่เจอ
ทราบข่าวยังไงฮะ ยังไม่ทราบรายละเอียดเบื้องต้นยังไม่ทราบรายละเอียด
ครับผม ครับ ยังไม่ทราบ
แต่ก็ตอนนี้เก็บหลักฐาน
ครับ
ต่างๆ
จัดทำแผนที่เกิดเหตุแล้วก็บันทึกตรวจไว้ รายละเอียด ก็จะได้สอบสวนต่อไปครับ
ครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณร้อยเวรร้อยตำรวจเอก
มาก
ถาวรภูนวลครับผมที่ให้ รายละเอียดในครั้งนี้ครับเดี๋ยวท่านผู้ชมครับนี่บรรยากาศครับ สวัสดีครับผมครับ อยู่ในเหตุการณ์ไหมครับอยู่ในเหตุการณ์ไหมครับ
อ๋อผมไม่อยู่
เป็นยังไงบ้างครับเหตุการณ์ครับที่ได้ยินเสียงไหมครับ
ไม่อยู่ครับ ได้ยิน
ได้ยิน นะครับผู้เจ็บผู้บาดเจ็บชื่ออะไรครับ
สมศักดิ์สมบุญ
สมศักดิ์สมบุญ
ครับ
แกนั่งทำอะไรครับ
เป็นนอนเนี่ยนอน
อ๋อนอนหน้าบ้านไม่ได้นอนในบ้านนะครับ
ครับ ครับนอนหน้าบ้าน
ท่านผู้ชมครับผู้บาดเจ็บนะครับนอนอยู่หน้าบ้านนะครับนอนอยู่หน้าบ้านแล้วรถก็แหกโค้งเข้ามาโดนตรงไหนนะครับ
เฮงบนตัวเลยเป็นร้างเลย
โอ้นะครับทับร่างแล้วก็อยู่ใต้รถเลยไหมครับ
ครับอยู่ใต้รถ
ก็แสดงว่า น่าจะได้รับบาดเจ็บอาการหนักไหมครับ
ครับ คนผู้นักแต่เมียไม่นัก
อ๋อโดนสองใช่ไหมครับ
ครับ
สองคนผัวเมียครับผมนอนข้างนอกทั้งสองเลยไหมครับ
นอนขนอกันซ่อม
นะครับนอนหน้าบ้านทั้งสองคนครับแล้วก็ถือว่า โชคไม่ดีนะครับรถก็แหกโค้งมาใส่นะครับก็ได้รับบาดเจ็บนะครับส่วนสามีนะครับก็ได้รับบาดเจ็บค่อนข้างหนัก
นัก
นะครับตอนนี้ก็นำส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดอุบัติเหตุหมู่ที่7ตำบล ย่านยาวนะครับบ้านบางพระอำเภอคีรีรัตน์นิคมครับ นะครับ กระถางดอกไม้ครับท่านผู้ชมครับกระถางดอกไม้นะครับ เกิดเหตุที่ บ้านบางพระหมู่ที่7ตำบลย่านยาวครับอำเภอคีรีรัตน์นิคมครับตอนนี้ทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจครับกำลัง ดูรายละเอียดนะครับเก็บหลักฐาน นะครับ นะครับก็ถือว่าโชคดีครับท่านผู้ชมครับที่ ภรรยาไม่เป็นอะไรมากนะครับแต่สามีก็ ตรงที่ร้านค้าไหมครับไม่ใช่ร้านค้าครับที่ห้องแถวครับผม ชื่อสมศักดิ์สมบุญครับ ตรงที่ไม่ใช่ครับผมก่อนที่จะถึงสามแยกครับ ครับ นะครับตอนนี้ทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับรถชนครับผมรถชนครับ นะครับขอบคุณแฟนรายการครับที่เข้ามาติดตามชมครับ นะครับตอนนี้จากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับบริเวณ บ้านบางพระหมู่ที่7ครับตำบลย่านยาวอำเภอคีรีรัฐนิคมครับรถแหกโค้ง นะครับมาชนชาวบ้านนะครับซึ่งนอนอยู่หน้าบ้านนะครับนอนพักผ่อนอยู่หน้าบ้านสองคนผัวเมียนะครับได้รับบาดเจ็บ ส่วนสามีนั้นได้รับบาดเจ็บอาการค่อนข้างหนักครับแต่ภรรยานะครับ ได้รับบาดเจ็บ ไม่เยอะนะครับตอนนี้ทาง ร้อยเวรนะครับร้อยตำรวจเอกถาวรภูนวลนะครับได้มาเก็บหลักฐาน นะครับดูบริเวณที่เกิดเหตุอยู่ครับนะครับแต่ ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บครับท่านผู้ชมครับได้นำส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยครับต้องขอขอบคุณไปยังกู้ภัยสถานีต่างๆครับที่ให้ความร่วมมือแล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล นะครับได้อย่างรวดเร็วครับนะครับนี่คือ รถนะครับที่อยู่บริเวณนี้ครับผม นะครับก็สถานการณ์ตอนนี้ครับ ไม่มีอะไรนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะ เช็คสถานการณ์ตอนนี้แล้วก็ น่าจะลารายการครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับได้ ส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับแหกมาจากโน่นนะครับท่านผู้ชมครับ รถมาจากข้างหน้านะครับมาจากข้างหน้าแล้วก็แหกมาโค้งนี้ครับโค้งนี้แล้วก็ น่าจะเสียหลัก นะครับเข้าพุ่งชนไม่ว่าจะเป็นกระถางดอกไม้นะครับ หลัก กิโลนะครับหลักโค้งที่บริเวณ ทางโค้งนะครับก็ทำให้ข้าวของเสียหายพอสมควรนะครับนี่บริเวณนี้ครับท่านผู้ชมครับ นะครับเจ้าของบ้านครับพี่สมศักดิ์สมบุญ นะครับชื่อคุณพี่ สมศักดิ์สมบุญครับ นะครับ นะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ตอนนี้นะครับ ผู้บาดเจ็บนะครับก็ได้ นำส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับก็คงจะไม่มีอะไรนะครับ หลังจากนี้ก็ คงจะต้องติดตามสถานการณ์นะครับว่าผู้บาดเจ็บนะครับ อาการหนัก หรือว่าดีขึ้นยังไงนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับขออนุญาตท่านผู้ชมครับ นะครับ ก็ตอนนี้นะครับสถานการณ์ของการเกิดอุบัติเหตุที่บริเวณ บ้านบางพระหมู่ที่ 7ตำบลย่านยาวอำเภอคีรีรัฐนิคมนะครับ ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ ดูแลเหตุการณ์วาดแผนที่นะครับ เก็บหลักฐานนะครับ ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ คุณพี่สมศักดิ์สมบุญและภรรยาก็ได้นำส่งโรงพยาบาลไปเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ในส่วนของเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับ ที่อยู่บริเวณนี้ก็ ช่วยเหลือนะครับ ดูแลความปลอดภัยนะครับของ รถที่สัญจรไปมานะครับ ส่วนเจ้าของรถนะครับก็ยังไม่ทราบนะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับ ด้วยความตกใจนะครับ ก็เลยยัง หาไม่เจอครับตอนนี้นะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามครับเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ข่าวด่วนสั้นๆนะครับ ซึ่งได้รับรายงานจากณเดชน์บ้านข่าวนะครับ ซึ่งกำลังเดินทางไป ที่จังหวัดพัทลุง แล้วก็รายงานข่าวมา ผมก็ได้เดินทางมา ทำข่าวนะครับ อุบัติเหตุในครั้งนี้ครับ ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ผมผู้ใหญ่ฉุยเมืองคนดีณเดชน์บ้านข่าว MTC TV ขอบคุณครับ สวัสดีครับ